ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Dead by Daylight ในวันที่ผมทำคลิปนี้เรามีตัวละครผู้รอดชีวิตมากถึง สี่สิบสี่ คน เป็นตัวละครลิขสิทธิ์ไปแล้ว สิบเจ็ด คน ตัวล่าสุดคือเทรเวอร์เบลมอนต์จากคัสเซิลวาเนีย และในคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าตามเนื้อเรื่องแล้วตัวละครไหนแข็งแกร่งที่สุด แต่นี่เป็นหัวข้อที่ไม่มีข้อมูลทางการ เพราะฉะนั้นลำดับที่จัดมาเลยเป็นแค่ความเห็นของผมเท่านั้นนะครับ อันดับที่ ห้า แอชวิลเลียม ถึงแม้ว่าแอชจะดูเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ไม่ได้ฉลาดหรือมีอะไรพิเศษ เป็นแค่มนุษย์ทึมๆที่ใช้มือเทียม เลื่อย และปืนลูกซอง แต่นิตยสาร Empire ก็ยกให้เขาเป็นตัวละครที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลอันดับที่ ยี่สิบสี่ ในปี สองพันแปด และถูกโหวตให้เป็นตัวละครที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลอีกครั้งในปี สองพันสิบสาม เรื่องราวชีวิตของแอชไม่ได้แตกต่างจากคนทั่วไปจนกระทั่งในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง แอช เพื่อนๆ และแฟนของเขาได้ไปใช้เวลาช่วงวันหยุดกันในกระท่อมร้างกลางป่าแห่งหนึ่ง และได้เจอกับตำราหนังมนุษย์ในโครโนมิคอนที่ทำให้ทุกคนรอบตัวเขาเริ่มกลายร่างเป็นผีดิบที่เรียกว่า Deadite ซึ่งถ้าจะบอกว่าจริงๆแล้วเป็นแอชนั่นแหละที่เป็นตัวต้นเรื่องก็ไม่ผิดนัก เพราะเป็นพวกเขาที่ซนอ่านมันเอง จนสุดท้ายก็มีแค่แอชที่รอดมาได้ด้วยการใช้เลื่อยตัดมือของเขาที่กำลังจะกลายเป็น Deadite ไปทำให้อาวุธประจำตัวของแอชคือการติดเลื่อยแทนมือข้างที่ถูกตัดไปและใช้ปืนลูกซองด้วยมืออีกข้างหนึ่ง ถึงอย่างนั้นความชั่วร้ายของตำราในโครโนมิคอนก็ยังอยู่ทำให้เขาถูกดูดเข้าไปและมาโผล่ในคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อย ซึ่งเป็นยุคของกษัตริย์อาเธอร์พร้อมกับรถและอาวุธคู่ใจของเขาทันทีที่เห็นทุกคนก็เข้าใจว่าแอชเป็นพวกนอกรีตและพยายามฆ่าเขา แต่แอชก็รอดมาได้และแสดงให้ทุกคนเห็นถึงพลังที่คนยุคนั้นไม่มี ซึ่งก็คือเลื่อยไฟฟ้ากับปืนลูกซองทำให้ที่ปรึกษาของกษัตริย์อาเธอร์เชื่อว่าแอชคือบุคคลในคำพยากรณ์ที่จะสามารถเอาชนะความชั่วร้ายของเนโครโนมิครอนที่พวกเขากำลังเจออยู่ได้ ที่ปรึกษาและสอนคาถาที่เขาต้องใช้กับเนโครโนมิครอนเพื่อที่แอชจะได้จบเรื่องนี้แล้วกลับไปยังช่วงเวลาของตัวเองซะแต่ก็ด้วยความซื่อบื้อจำบทสวดไม่ได้ แอชเลยท่องดำน้ำไปมั่วๆ จนเกิดเป็นแอชชั่วร้ายตัวเล็กที่แยกออกมาจากร่างของเขา และกลายเป็น Evil Ash ในเวลาต่อมา แต่สุดท้ายแอชก็สามารถเอาชนะ Evil Ash ที่นำกองทัพโครงกระดูกและกลับไปยังช่วงเวลาของตัวเองได้สำเร็จ แต่เรื่องก็ยังไม่จบแค่นั้น เพราะแอชดันเอาเนโครโนมิคอนออกมาอวดสาว และอ่านมันตอนที่เขากำลังเมาทำให้ความชั่วร้ายของเนโครโนมิครอนถูกปลดปล่อยออกมาอีกครั้งเขาจึงต้องร่วมมือกับเคลลี่และพาโบรในชื่อกลุ่ม The Ghost Beater เพื่อต่อสู้กับ The Dark One สิ่งมีชีวิตลึกลับที่เคยปกครองโลกด้วยกองทัพ Deadite และเป็นผู้สร้างตำราเนโครโนมิคอนขึ้นมา ซึ่งหนึ่งในสิ่งชั่วร้ายที่ถูกเรียกออกมาก็คือคานดา The Destroyer แต่ในช่วงสุดท้ายตอนที่รัฐบาลสหรัฐตัดสินใจจะยิงนิวเคลียร์ใส่คานดา แอชก็สัมผัสได้ว่านี่คือช่วงเวลาในคำพยากรณ์ที่เขาจะต้องปกป้องทุกคนเขาเลยบอกลาทุกคนและเข้าเผชิญหน้ากับคันดาด้วยรถถังตามลำพัง ซึ่งเขาก็เอาชนะมันมาได้โดยการยิงมีดคาดาเรียนทะลุหัวใจของมัน แต่การต่อสู้นั้นก็ทำให้แอชอยู่ในสภาพจำศีล และตื่นขึ้นมาอีกทีในโลกอนาคต ที่เหล่าผู้รอดชีวิตกำลังต่อสู้กับ The Dark Ones ที่ครอบครองโลกฝั่งตะวันตกไปแล้ว น่าเสียดายที่เรตติ้งออกมาไม่ดีนัก ทำให้ซีรีส์ Ash เวอร์ซัส Evil Dead ถูกหยุดเอาไว้ที่ซีซั่นสามครับ จากสิ่งที่เกิดขึ้นถึงแม้แอชจะดูเป็นคนงี่เง่าที่ก่อเรื่องไม่หยุดแต่การที่เขาสามารถรอดมาได้ทุกครั้งก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่เหนือกว่าคนทั่วไปแอชมีทั้งร่างกายที่ถึกทนกว่าปกติมีความคล่องแคล่วอย่างน่าเหลือเชื่อมีประสบการณ์ในการต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายมาอย่างโชกโชนมีทักษะการยิงปืนและต่อสู้มือเปล่าที่ดีนอกจากนี้เขายังมีความสามารถในการสร้างอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นมือเทียมของเขาหรือการปรับแต่งรถของเขาให้กลายเป็นสุดยอดอาวุธตอนที่ติดอยู่ในยุคกลางและที่สำคัญที่สุดคือแอชเป็นผู้ถูกเลือกตามคำพยากรณ์ให้เป็นคนปกป้องโลกนี้จากการปกครองของ The Dark Ones ผู้ชั่วร้ายครับ อันดับที่สี่ ริบลีเอกอันนี้ไม่ใช่ตัวละครที่มีให้เล่นแต่เป็นหนึ่งใน skin ของเอเลนริปลีย์เราเลยต้องมาทำความรู้จักเอเลนกันก่อนครับเอเลนริปลีย์เป็นตัวละครเอกของเรื่องเอเลียนเธอทำงานอยู่บนยานอวกาศ ยู เอส ซี เอส เอส Nostromo แต่ลูกเรือก็ถูกปลุกขึ้นมาก่อนกำหนดจากการจำศีลเพราะระบบตรวจพบบางอย่างทีมของ Nostromo เลยเข้าไปสำรวจและพบยานอวกาศขนาดใหญ่ที่ดูไม่เหมือนของพวกเธอเลยและข้างในนั้นพวกเธอก็เจอกับซากของสายพันธุ์ต่างดาวและบันทึกข้อความที่เป็นคำเตือนซึ่งสิ่งที่พวกเธอได้เจอก็คือไข่ของสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่เรียกว่าซีโนมอร์ฟและหนึ่งในสมาชิกของพวกเธอก็ถูกฝังตัวอ่อนเอาไว้และในภายหลังมันก็ได้แหวกช่องอกของเขาออกมาและเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้ลูกเรือนอสโทรโมค่อยๆตายกันไปทีละคนและซีโนมอร์ฟก็ได้ใช้ยานนี้เป็นร่างใหม่ของมันทำให้เอเลนต้องต่อสู้เอาชีวิตรอดด้วยทุกสิ่งที่มีซึ่งหนึ่งในอาวุธของเธอที่หลายคนจดจำได้ก็คือปืนพ่นไฟและหลังจากที่ทุกคนตายกันหมดเอเลนก็ตัดสินใจระเบิดยานเพื่อทำลายซีโนมอร์ฟทำให้เธอเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวกับแมวของเธอเอเลนเลยส่งสัญญาณออกไปก่อนที่จะเข้าไปนอนจำศีลเพื่อรอการช่วยเหลือหลังจากนั้น ห้าสิบเจ็ด ปีต่อมาร่างของเอเลนก็ถูกพบและได้รับการรักษาซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำให้เธอยังคงมีอาการหวาดผวาและฝันร้ายอยู่ยิ่งไปกว่านั้นการที่เธอจำศีลเป็นเวลานานยังทำให้ลูกสาวของเธอเสียชีวิตไปแล้วสองปีก่อนที่เธอจะตื่นขึ้นมาอีกด้วยแต่เมื่อเอเลนพูดถึงเหตุการณ์ที่ยานของเธอถูกซีโนมอร์ฟโจมตีทางการกลับยืนยันว่าสิ่งมีชีวิตนี้ไม่มีอยู่จริงภายหลังเอเลนก็ได้ขึ้นมาทำงานบนยานอาเคอรอนและได้รับสัญญาณที่พาพวกเธอมาเจอกับรีเบคก้าจอร์แดนหรือนิวท์ที่เอเลนรักเหมือนลูกสาวก่อนจะทำการสำรวจต่อจนเจอรังเอเลี่ยนซึ่งพาเธอมาสู่การเผชิญหน้ากับซีโนมอร์ฟอีกครั้งด้วยอาวุธมากมายรวมถึงปืนพ่นไฟด้วยซึ่งทั้งเอเลนและนิวท์ก็รอดมาได้เรื่องราวของเอเลนค่อนข้างยาวครับเพราะฉะนั้นผมจะพักเอาไว้แค่นี้ละกันในภายหลังเอเลนเองก็ถูกซีโนมอร์ฟฝังตัวอ่อนเหมือนกันเธอจึงตัดสินใจสละชีวิตเพื่อตายไปพร้อมกับมันสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดได้เปลี่ยนให้เอเลนจากที่เคยเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งสู่การเป็นสุดยอดนักรบที่แม้แต่ซีโนมอร์ฟก็เอาไม่ลงกองทัพสหรัฐจึงนำเลือดของเอเลนมาโคลนโดยเอา ดี เอ็น เอ ของซีโนมอร์ฟมาผสมเข้าไปเพื่อสร้างสุดยอดอาวุธเกิดเป็นริปลีย์เอกหรือ Number Eight ขึ้นมาทำให้ถึงแม้เธอจะเป็นโคลนของเอเลนริปลีย์แต่ริปลีย์เอกก็ไม่ได้เหมือนเธอซะทีเดียวในด้านนิสัยริปลีย์เอกดูจะมีความโหดเหี้ยมเย็นชากว่าตัวจริงมากในด้านกายภาพเธอมีเล็บสีเหมือนโลหะและบางครั้งเธอก็เดินสี่ขาเหมือนซีโนมอร์ฟด้วยแต่ในด้านความสามารถอื่นๆเรียกได้ว่านี่คือซีโนมอร์ฟในร่างมนุษย์แท้ๆเพราะเธอสามารถต่อยทะลุแผ่นเหล็กได้ สามารถฟื้นฟูร่างกายได้อย่างรวดเร็ว สามารถกระโดดได้ไกลอย่างน่าเหลือเชื่อ ร่างกายมีความทนทานสูง การหายใจใต้น้ำได้เป็นเวลานาน โดยไม่มีสัญญาณของการขาดอากาศ เลือดของเธอเป็นกรดเหมือนซีโนมอร์ฟ สามารถสัมผัสถึงซีโนมอร์ฟตัวอื่นและรังของพวกมันได้ และด้วยความที่ซีโนมอร์ฟเป็นสายพันธุ์ที่สามารถส่งต่อความทรงจำผ่านทางพันธุกรรม ทำให้ริปลีเอ็กมีทั้งความทรงจำของเอเลนริปลีและซีโนมอร์ฟอยู่ในตัวด้วย ซึ่งก็เป็นเพราะความเกลียดซีโนมอร์ฟที่เอเลนตัวจริงมีนี่แหละครับ ที่ทำให้ริปลีเอ็กเลือกอยู่ฝ่ายมนุษย์ อันดับที่ สาม เทรเวอร์ เบลมอนต์ ชายผู้ล่าแวมไพร์เป็นอาชีพ และเป็นตัวละครแรกในคาสเซิลวาเนียที่เอาชนะแดคิวล่าได้ ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ผู้คนที่วาลาเชียกำลังเจอกับการคุกคามของปีศาจร้าย ที่พวกเขาคิดว่ามีอยู่แค่ในตำนาน ซึ่งว่ากันว่าพวกมันทำตามคำสั่งของแดคิวล่า ศาสนาจักรจึงส่งทหารเข้าต่อสู้ แต่กองทหารกลับขาดการติดต่อไป พระสันตะปาปาจึงต้องไปขอความช่วยเหลือจากตระกูลเบลมอนต์ที่ผู้คนเกรงกลัวเพราะพลังเหนือธรรมชาติของพวกเขา แต่เมื่อเข้าตาจนก็มีแต่ตระกูลเบลมอนต์นี่แหละที่ช่วยพวกเขาได้ ทำให้เทรเวอร์เดินทางมาวาลาเชียเพื่อกำจัดแดคิวล่าและได้เจอกับเพื่อนร่วมทางอีก สาม คน คนแรกคือแกรนด์ดานาสตีซึ่งเดิมทีเขาถูกแดคิวล่าสาปให้กลายเป็นปีศาจ แต่หลังจากเทรเวอร์เอาชนะร่างปีศาจของเขาได้ แกรนด์ก็กลับมาเป็นมนุษย์และเข้าร่วมกับเทรเวอร์คนที่สองคือซิลเฟียเบนาเดส แม่มดในทีมล่าแดคิวล่าที่ศาสนาจักรส่งมา และยังเป็นภรรยาของเทรเวอร์ในอนาคตอีกด้วย แต่เพราะชาวบ้านเกรงกลัวแม่มดทำให้เธอต้องพรางตัว ซึ่งเธอก็ถูกไซคลอปจับตัวไว้ได้ และโดนสาปให้กลายเป็นรูปปั้น แต่หลังจากเทรเวอร์เอาชนะไซคลอปมาได้ ซิลเฟียก็หลุดจากคำสาปและมาเข้าร่วมกับเขา คนสุดท้ายคืออลูคาร์ดลูกชายของแดคิวล่าที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่พ่อทำ แต่อลูคาร์ดรู้ดีว่าเขาไม่แข็งแกร่งพอจะเอาชนะแดคิวล่าได้ เขาเลยมองหาพรรคพวก ซึ่งในครั้งแรกที่เจอกัน ทั้งคู่ได้ต่อสู้กัน และเทรเวอร์เป็นฝ่ายชนะ แต่อลูคาร์ดก็ยังไม่ได้เอาจริง เพราะเขาแค่ต้องการทดสอบฝีมือของเทรเวอร์ด้วยเช่นกัน เมื่อเห็นว่าเทรเวอร์แข็งแกร่งพอจะชนะพ่อของเขาได้ อลูคาร์ดก็มาเข้าร่วมกับเทรเวอร์ด้วยอีกคน ทั้งสี่คนจึงเข้าเผชิญหน้ากับแดคิวล่าในห้องบัลลังก์ ซึ่งก็เป็นเทรเวอร์ที่เอาชนะแดคิวล่าได้สำเร็จ โดยแส้ที่ตกทอดกันมาในตระกูล หลังจากที่แดคิวล่าถูกกำจัด ทั้งปราสาทและกองทัพปีศาจของเขาก็หายไปด้วยเช่นกัน ทุกอย่างเหมือนจะจบลงด้วยดี แต่เทรเวอร์กลับรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง สามปีหลังจากนั้นเทรเวอร์ก็สืบเจอลัทธิที่บูชาแดคิวล่าและได้เจอกับเฮกเตอร์อดีต Devil Forge Master ที่แอบทรยศแดคิวล่าเมื่อ สาม ปีก่อนทำให้เทรเวอร์เอาชนะแดคิวล่าได้สำเร็จ ก่อนที่เขาจะได้เจอกับไอแซค Devil Forge Master คนปัจจุบันเขามีฝีมือพอที่จะทำร้ายเทรเวอร์ได้ แต่ไอแซคกลับหนีไปเทรเวอร์กับเฮกเตอร์เลยตามมาจนถึงหน้าปราสาทร้าง ซึ่งเทรเวอร์คิดว่าไอแซคไม่น่าจะเข้าไปได้ เพราะข้างหน้าปราสาทมีผนึกที่จะทำลายได้ด้วยเลือดของตระกูลเบลมอนต์เท่านั้น แต่เทรเวอร์ก็คิดขึ้นมาได้ว่าเหตุผลที่ไอแซคทำร้ายเขาแล้วหนีมาที่นี่ก็เพื่อใช้เลือดของเขาที่ได้จากการต่อสู้ทำลายผนึกนั่นเอง กว่าจะมาถึงไอแซคก็ชุบชีวิตแดร็กคิวล่าขึ้นมาได้แล้ว แต่ในขณะที่กำลังตกใจไอแซคก็ฉวยโอกาสลอบโจมตีเทรเวอร์อีกครั้ง โชคดีที่เขาได้จูเลียแม่มดที่คอยช่วยเหลือเฮกเตอร์อยู่หลายครั้งมาช่วยเอาไว้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความอึดตายยากของเขา เราอาจรู้สึกว่าเทรเวอร์ก็แค่เอาชนะแดร็กคิวล่าได้ในภาคแรก และแทบเอาชีวิตไม่รอดในภาค Curse of Darkness แต่ตัว gameplay ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถเหนือมนุษย์มากมายของเขา เทรเวอร์มีความสามารถในการใช้อาวุธมากมาย ทั้งแส้ มีด ดาบ และขวาน ทำให้สามารถโจมตีได้ในหลายระยะ และอาวุธของเขายังมีความสามารถในการเปลี่ยนธาตุได้ ทำให้มีความยืดหยุ่นในการต่อสู้ มีความคล่องตัวสูง สามารถกระโดดได้สูงกว่าขนาดตัวของเขามาก สามารถล่องหนได้ มีทักษะในการชวนคนอื่นมาเข้าร่วมกับตัวเอง สามารถทำลายสิ่งก่อสร้างได้ด้วยอาวุธศักดิ์สิทธิ์ และสามารถหยุดเวลาได้ในช่วงสั้นๆ เทรเวอร์ เบลมอนต์จึงเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งเกินขอบเขตที่วิทยาศาสตร์จะสามารถทำได้ไปแล้วครับ อันดับที่สอง เชอริล เมสัน ก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงตัวละครที่แข็งแกร่งพอจะเอาชนะทั้งสิ่งมีชีวิตชั่วร้าย มนุษย์ต่างดาวและจอมปีศาจมาแล้ว แต่เด็กสาววัยรุ่นที่ดูธรรมดาคนนี้สามารถฆ่าพระเจ้าได้ ก่อนที่เชอริลจะเกิดขึ้นมา ลัทธิในเมืองไซเลนท์ฮิลได้ทำให้อเลซ่า เด็กสาวที่มีพลังแข็งแกร่งตั้งท้องเพื่อสร้างพระเจ้า แต่ในระหว่างพิธีกรรมวิญญาณของอเลซ่าก็ได้แยกออกเป็นสองส่วน คือด้านดีและด้านเลว โดยด้านดีของอเลซ่าได้กลายสภาพเป็นเด็กทารก และได้แฮร์รี่กับโจดี้รับเลี้ยงเอาไว้ โดยตั้งชื่อให้เธอว่าเชอริล แต่ในตอนที่เชอริลยังเด็กเธอกลับหายตัวไป ทำให้แฮร์รี่ต้องตระเวนทั่วเมืองไซเลนท์ฮิลเพื่อตามหาเธอ ซึ่งในตอนจบเชอริลก็ได้เกิดใหม่กลายเป็นเด็กทารกอีกครั้ง โดยหลอมรวมเข้ากับวิญญาณของอเลซ่าอย่างสมบูรณ์ ในตอนแรกแฮร์รี่คิดจะฆ่าเด็กทารกคนนี้ซะ เพราะกลัวว่าอเลซ่าจะฟื้นกลับขึ้นมาอีกครั้ง แต่สุดท้ายความรักก็เป็นฝ่ายชนะ เขาจึงรับเลี้ยงเด็กคนนี้เอาไว้ และให้เธอชื่อเชอริลเหมือนเดิม คู่พ่อลูกต้องใช้ชีวิตหลบซ่อนจากชาวลัทธิ ทำให้เชอริลเปลี่ยนชื่อเป็นเฮเธอร์และย้อมผมสีทอง แต่หลังจากผ่านมาได้ สิบเจ็ด ปี ลัทธิก็หาพวกเธอเจอ ทำให้แฮร์รี่ถูกฆ่าตาย เชอริลจึงตัดสินใจเดินทางกลับไปเมืองไซเลนท์ฮิลเพื่อจบเรื่องนี้เป็นการถาวร แต่ในตอนที่เชอริลกำลังจะถูกใช้ให้กำเนิดพระเจ้า เธอก็กินยาที่แฮร์รี่ให้เอาไว้ ทำให้เธอสำรอกเอาตัวอ่อนของพระเจ้าออกมา คลอเดียที่เป็นแม่ของอเลซ่าได้กลืนตัวอ่อนพระเจ้าเข้าไปแทน ทำให้พระเจ้าถือกำเนิดออกมา แต่มันก็ถูกเชอริลกำจัดได้อยู่ดี ในแง่การต่อสู้ถึงแม้เชอริลจะสามารถใช้อาวุธได้หลายชนิด แต่ก็ถือว่าธรรมดามากเมื่อเทียบกับตัวละครอื่นๆ แต่นั่นก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่เธอเป็นร่างของพระเจ้า และมีวิญญาณของอเลซ่าอยู่ในตัว ทำให้หลายคนเชื่อว่าเชอริลมีพลัง แต่เธอเลือกที่จะไม่ใช้มัน ซึ่งนั่นจะทำให้เธอมีพลังใกล้เคียงกับซาดาโกะที่สามารถฆ่าคนได้ด้วยความคิด ถึงอย่างนั้นในจักรวาลไซเลนท์ฮิลเราคงบอกไม่ได้ว่าเชอริลมีพลังจริงหรือเปล่า แต่ในจักรวาล Dead by Daylight จนถึงตอนนี้เชอริลเป็นคนเดียวที่สามารถใช้พลังของ Entity ได้ และในจักรวาล Dead by Daylight ก็ไม่มีอะไรทรงพลังไปกว่า Entity อีกแล้วครับ และอันดับที่หนึ่ง อลันเวก นักเขียนหนังสือขายดีที่กำลังประสบปัญหาหมดไอเดียสำหรับหนังสือเล่มใหม่ เขากับอลิสที่เป็นภรรยาจึงเดินทางไปพักผ่อนที่ไบรท์ฟอล แต่เขากลับได้เจอกับเรื่องราวแปลกประหลาด และถูกเงาดำลักษณะคล้ายมนุษย์จู่โจม หลังจากอลันขาดการติดต่อไป แบรี่เพื่อนสนิทของเขาก็ออกตามหา ทั้งคู่เลยเริ่มสืบเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยกันเพื่อตามหาอลิสที่ยังคงหายสาบสูญ จนพวกเขาได้รู้ความจริงว่าเงาสีดำที่เรียกว่า Dark Presence คือสิ่งที่ลักพาตัวอลิสไป และเขาจำเป็นต้องเขียนต้นฉบับ Departure ขึ้นมาเพื่อพาอลิสกลับมา เพราะทุกสิ่งที่อลันเขียนจะกลายเป็นเรื่องจริง ทำให้ในเรื่องราวนี้เต็มไปด้วยตัวละครและไอเทมมากมายที่อลันเขียนขึ้นมาเพื่อช่วยเขา พลังของอลันจึงอยู่ในระดับที่สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ ซึ่งทีมงานเองก็เคยพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน ว่าบางทีทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในจักรวาล Dead by Daylight อาจเป็นสิ่งที่อลันเขียนขึ้นมาก็ได้ และถึงจะไม่มีพลังเหนือธรรมชาติ อลันก็ยังน่าจะเป็นผู้รอดชีวิตที่มีประสบการณ์แนวนี้มากที่สุด เพราะจักรวาลของอลันเวกและ Dead by Daylight มีลักษณะที่คล้ายกัน คือเป็นเรื่องของการผสมกันระหว่างเรื่องจริงกับเรื่องแต่ง มีบางสิ่งดำมืดชั่วร้ายอยู่เบื้องหลัง และแสงสว่างคืออาวุธที่ดีที่สุด ซึ่งอลันที่ติดอยู่ใน Dark Place สามารถเอาชีวิตรอดมาได้นานถึง สิบสาม ปี นอกจากนี้อาวุธที่อยู่คู่กายอลันมาตลอดก็คือไฟฉาย และในจักรวาล Dead by Daylight เขาก็ยังใช้ไฟฉายที่ตัวเองถนัดเหมือนเดิม ทำให้ในมุมหนึ่งอลันคือผู้รอดชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด และครอบครองพลังที่เหนือกว่า Entity อย่างไม่ต้องสงสัยครับ และนั่นก็คือ ห้า ผู้รอดชีวิตลิขสิทธิ์หรือ Licensed Survivor ที่ผมคิดว่าแข็งแกร่งที่สุดในเกม Dead by Daylight ตอนนี้ แต่ต้องย้ำอีกครั้งว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงความเห็นของผมเท่านั้น หากใครชอบตัวไหนเชียร์ตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับ